สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพยาบาลตั๊กกี้นะคะ ตอนนี้ตั๊กกี้อยู่ที่ชลบุรีนะคะชลบุรี นะคะ เวลาที่ตั๊กมาที่ชลบุรีนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันสำเร็จอะรู้สึกว่าคือแบบมันทำไมถึงรู้สึกสำเร็จรู้ป่ะเพราะว่า มันเหมือนเป็นดินแดนสวรรค์ที่ที่เราฝันอยากจะไป เพราะว่าชลบุรีเนี่ยเป็นทะเลใช่ไหมคะเป็นทะเล แล้วบ้านเราเนี่ยอยู่ไกลทะเลนึกออกไหมคะเวลาที่ตอนสมัยเด็กๆอะค่ะที่ที่เราได้มาทะเลเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันวิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะมันเป็นความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ฉันรู้สึกสำเร็จเวลาที่ได้ไปเที่ยวทะเล ดังนั้นวันนี้ ตักได้มาชลบุรีนะคะ ก็รู้สึกแบบรู้สึกสำเร็จทุกครั้งที่ได้มานะคะ เมื่อคืนเราก็นอนที่บางแสนชลบุรี แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชลบุรีเช่นกันนะคะ อยู่ที่ศรีราชานะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะนะอยู่ร้านกาแฟแถวศรีราชานะคะอุ้ยสวัสดีค่ะบอสตันหยงนะคะ สวัสดีน้องกรอยนะคะ ใครที่อยากไปนวดหน้าอยู่แถวหนองบัวลำพูนะคะ ทักคิวกับ น้องกรอยไปได้เลยนะคะ น้องกรอยอยู่ร้านตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณทิพย์นะคะ ทหารตันหยงกินข้าวหรือยัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเที่ยงหรือยังนะคะ เพราะว่าเราตื่นก็น่าจะประมาณเก้าโมงแล้ว แล้วก็อาบน้ำมาคุยกับนัดคุยธุรกิจนะคะ ตอนนี้ก็รอคุณบูมนะคะ คุยอยู่แล้วก็จะออกมาไลฟ์ออกมาแชร์แบ่งปันนะคะ ก็เอ่อเมื่อกี้นะคะได้มีโอกาสคุยกับน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นพยาบาลเหมือนกันนะคะทำให้ตักได้หัวข้อนี้ขึ้นมานะคะว่า สิ่งที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ความร่ำรวยคืออะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ เราจะรู้สึกแปลกแยกนะคะ เสร็จแล้วสองก็คือเพื่อนจะลดลง สาม เราจะสับสนว่า ฉันควรที่จะไปต่อไหม มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่มันคือสามสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เพื่อที่จะก้าวไปสู่สเต็ปของความร่ำรวยนะคะ สิ่งนี้ตั๊กเป็นประมาณช่วงสี่ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นที่ตั๊กลาออกจากงาน ตั๊กบอกเลยนะว่า ไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีเพื่อนแปลกแยกมากนะคะ เป็นพยาบาลที่ลาออกจากงานในรุ่นในรุ่นนะคะ ในรุ่นตั๊กน่าจะมีประมาณไม่แน่ใจว่าร้อยคนไหม คือในรุ่นที่เรียนพยาบาลด้วยกันร้อยคนน่ะ ตั๊กแปลกแยกคนเดียวคือลาออกจากงาน ไม่ทำงานพยาบาลนะคะ มันก็จะรู้สึกแปลกแยกจากสังคมจากคนอื่น และมันจะก็จะเป็นภาพสะท้อนกลับมา สังคมก็จะถามเราว่า ทำไมลาออก เราก็จะโดนคำวิจารณ์นะคะ แล้วก็ต่างๆนานานะคะ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่วันนั้นค่ะ สิ่งที่ตั๊กเลือกที่จะลาออก แล้วเลือกที่จะมากำหนดชะตาชีวิตตัวเองเนี่ย เพราะว่าตั๊กรู้แล้วว่า อยู่ถึงอยู่ที่เดิมอะถึงทำแบบเดิมอะมันก็ไม่ได้ทำให้ตั๊กร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จมากขึ้น ตั๊กก็เลยเลือกที่จะมากำหนดชะตาชีวิตตัวเองด้วยการลาออก และวันนั้นมันทำให้ตั๊กรู้สึกแปลกแยกสังคมนะคะ เพราะว่าค่านิยมของคนส่วนใหญ่ต้องทำงานประจำ ต้องมีเงินเดือนนะคะ เป็นบ้าหรือเปล่า จบพยาบาลลาออกมาขายครีม แบบเนี้ยมันคือสิ่งที่สังคมมองเรานะคะ แต่วันนั้นค่ะ ตั๊กก็เอาชนะใจตัวเองว่าเนี่ยเป้าหมายของฉันอะคือแบบเนี้ย แล้วฉันก็จะไม่ยอมแพ้ ตั๊กก็เดินต่อไปจนตั๊กประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ แปลกแยกจากสังคม แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นทุกคนนะคะ แต่สิ่งนี้แหละที่มันเป็นเอ่อมันเป็นสัญญาณ สัญญาณบอกเราว่าเรากำลังจะเดินไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยในชีวิตอีกขั้นหนึ่งนะคะ อย่างที่สองค่ะ ข้อที่สองนั่นก็คือเมื่อเรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความร่ำรวยนะคะ เพื่อนเราจะลดน้อยลงนะคะ เหมือนที่ตั๊กคุยกับน้องพยาบาลเมื่อกี้นะคะ เพิ่งวางสายไปนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนหายไปแล้วนะพี่ตั๊ก เพื่อนไม่เหลือแล้วนะคะ ล่าสุดนี้เพื่อนเหลือสองคน เพื่อนในกลุ่มนี้เหลือสองคน เพราะว่าเพื่อนที่เหลือเนี่ยมองว่าเราบ้านะคะ แกทำอะไรของแกอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละเพื่อนก็จะลดลง แต่คุณเชื่อไหม ตั๊กชอบประโยคนี้นะ ประโยคที่ว่า ชีวิตเราอะแม้จะอยู่ท่ามกลางคนแค่ไม่กี่คน แต่มีแต่เป็นคนที่มีความฝันน่ะ มันก็ยังดีกว่าการที่เราอยู่ท่ามกลางคนหลายคน แต่ไม่มีความฝันอะไรเลย นึกออกไหมคะ วันนี้การที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองไปสู่หนทางความร่ำรวยและพัฒนาตัวเองไปสู่ชีวิตที่มันดีขึ้นน่ะ แน่นอนค่ะว่าเพื่อนเราจะลดลง เพราะวันนี้นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนตัวเอง พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนโลกภายในของตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะ โลกเขาจะพาเราเนี่ยไปเจอสิ่งที่เราคู่ควรนะคะ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหม ประโยคนี้คือประโยคที่ตั๊กได้ยินเมื่อสี่ปีก่อนแล้วตั๊กไม่เข้าใจ แต่วันนี้ตั๊กเข้าใจแล้ว แล้วก็เก็ตแล้วกับประโยคนี้ เขาบอกว่า เขาบอกว่า เมื่อเราเปลี่ยนโลกภายใน โลกภายในนะคะ โลกทั้งใบจะหมุนตามเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกทั้งใบไม่หมุนตามเรา โลกจะจับเราไปอยู่ในที่ที่คู่ควร วันนี้ตั๊กเป็นคนหนึ่งแล้วที่โลกจับตั๊กไปอยู่ในที่ที่คู่ควร เพราะว่าตั๊กบอกเลยว่า เพื่อนสมัยเรียนเหรอคะ ไม่ ไม่ได้มีเพื่อนสมัยเรียนเลยนะ คือยังคุยกันได้แต่แบบยัง ยังคุยกัน เพื่อนสมัยเรียนเหลือเพื่อนสมัยเรียนแค่คนเดียวอะ เออ ตอนเรียนก็มีเพื่อนน้อยอยู่แล้ว แต่พอ แต่พอลาออกแล้วก็มาเลือกชีวิตเป็นของตัวเองทำธุรกิจนั่นนี่นู่นเหลือเพื่อนแค่คนเดียวนะคะเหลือเพื่อนแค่คนเดียวอันนี้มันคือเรื่องจริงและเพื่อนที่ที่คบอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เพื่อนสมัยเรียนนะแต่เป็นเพื่อนที่มีแนวคิดทัศนคติแล้วเป้าหมายชีวิตเหมือนกันแบบเนี้ยนะคะเนี่ยคือคำที่ว่าโลกจะจับเราอะไปอยู่ในที่ที่คู่ควร วันนี้เมื่อเราพัฒนาตัวเองมากพอค่ะเพื่อนจะค่อยๆลดหายไปเพื่อนจะค่อยๆน้อยลงวันนี้คุณไม่ต้องตกใจค่ะถ้าเพื่อนที่คุณคบอยู่หายไปหรือคุณมีเพื่อนน้อยลงเพราะนั่นคือการกลั่นกรองคนที่มีคุณภาพเหลือคนเหลือคนคุณภาพที่สุดที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะสวัสดีค่ะคุณหวานเจี๊ยบใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะก็นั่นแหละคือจากการที่ตั๊กพัฒนาตัวเองอะ มันทำให้เพื่อนของตั๊กหายไปหมดเลยแล้วเพื่อนลบออกจาก Facebook ด้วยเพื่อนลบจากเฟซนะคะเพื่อนก็จะรู้สึกว่ามึงบ้ามึงทำอะไรของมึงอะไรประมาณนี้นึกออกปะบ้าเพ้อเจ้อเพ้อฝันอะไรเงี้ยคือคนที่มีความคิดเห็นต่างเขาก็จะลบเราออกจากเพื่อนในเฟซในวันที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาถามว่าวันนั้นตั๊กรู้สึกนอยไหมนอยนะคะแต่ตั๊กมีเป้าหมายที่ชัดเจนไงตั๊กก็เดินต่อไปสวัสดีค่ะน้องเฟิร์นขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ นั่นแหละเสร็จแล้วทีนี้นะคะข้อสามนะคะอ่ะข้อหนึ่งเมื่อข้อหนึ่งจำไม่ได้แล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ <laughs> มีสามข้อนั่นแหละตามหัวข้อนั่นแหละมามาที่ข้อสามดีกว่าข้อสามนะคะข้อสามคือ ข้อสามคืออ๋อข้อหนึ่งจำได้แล้วข้อหนึ่งเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่หนทางความร่ำรวยมากขึ้นเราก็จะรู้สึกแปลกแยกใช่ไหมข้อสองเพื่อนเราก็จะลดน้อยลงใช่ไหมคะมาที่ข้อสามค่ะเมื่อเกิดข้อหนึ่งกับข้อสองแบบนี้แล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนน้อยลงฉันรู้สึกแปลกแยก คุณจะรู้สึกสับสนในชีวิตว่าเฮ้ยทางที่เราเดินอ่ะมันถูกต้องปะอะไรประมาณเนี้ย เชื่อเถอะถ้าอยากเทสอยากเทสนะคะว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องหรือเปล่านะคะให้คุณคิดแบบนี้เลยค่ะว่า สิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันดีต่อตัวฉันหรือเปล่าดีต่อตัวเอง ดีต่อครอบครัวหรือเปล่าถ้าสิ่งที่คุณทำอะค่ะมันไม่ได้ให้โทษใครแต่มันจะเป็นผลดีกับตัวเองและครอบครัวมันจะทำให้ครอบครัวของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเราไปในทางที่ดีขึ้นทำได้เลยค่ะไม่ผิด ไม่ผิดถ้าวันนี้มันดีต่อตัวเองและครอบครัวนะคะ ถึงมันจะแปลกแยกจากสังคมจากคนอื่นคนอื่นไม่เห็นด้วยมันไม่ผิดเลยค่ะให้คุณทำไปเถอะค่ะเพราะ เพราะมนุษย์นะคะท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มนุษย์ทุกคนจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสบายใจ มีความสุข และไม่เบียดเบียนผู้อื่น เมื่อเราประสบความสำเร็จด้านการเงิน ร่ำรวย มีความสุขทางใจแล้วอ่ะ ต้องถามหน่อยว่าเราจะไปเบียดเบียนผู้อื่นไหม ไม่ ไม่มีคนรวยและคนมีความสุขที่ไหน ไปด่าคนอื่นในทางที่ไม่ดีนะคะ นั่นแหละมันคือความสำเร็จที่แท้จริง ประโยคนี้ตั๊กฟังจากท่านววชิระเมธี ไป search ดูใน YouTube ได้ถ้าใครไม่รู้จักท่านววชิระเมธีนะคะ ท่านบอกว่า ถ้าอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันดีไหม ให้ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ในตอนนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงครอบครัวไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเราไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณได้คำตอบแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงสองสิ่งไปในทางที่ดีขึ้น ให้คุณทำเลย ไม่ต้องแคร์คำวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น เหมือนตั๊กเหมือนกัน ในวันที่ตั๊กลาออกจากการเป็นพยาบาลนะคะ แล้วมีคนวิจารณ์ตั๊กว่า ทำไมไม่ทำงานในโรงพยาบาล ไม่เสียดายหรอ จบตั้งปริญญาตรีมาขายน้ำปั่นเนี่ยนะ เฮ้ยคุณ แต่ก่อนอะตอนที่ตั๊กลาออกจากพยาบาลอะตั๊กไม่ได้สำเร็จเลยนะ ตั๊กไม่ได้สำเร็จเลยนะ แต่ตั๊กติดลบ ตั๊กมาจากคนที่แบบติดลบ เป็นหนี้จากบัตรเครดิตเยอะมาก ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหรา แต่เป็นหนี้จากบัตรเครดิต และก็ดอกแพงมาก จากการที่กดบัตรเครดิต เอ่อ กดบัตรเครดิตไทย เอ่อ กรุงไทยอะค่ะ เค ที ซี อะ เพื่อที่จะเอามาให้แม่สร้างบ้าน นี่คือมันคือหนี้นะคะ นั่นแหละ ก็เลยเป็นหนี้ติดลบ แต่ลาออกเพื่อที่จะมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ ในวันนั้นน่ะ คนวิจารณ์เรา คนถามเราเยอะมากว่าไม่เสียดายหรอ เป็นพยาบาลจบปริญญาตรีแล้วทำไมมาขายน้ำปั่น เพราะว่าวันแรกที่ตั๊กลาออกจากงานน่ะ ตั๊กทำทุกอย่างที่ตั๊กทำได้ ตั๊กขายน้ำปั่นแก้วละสิบบาทค่ะ ตั้งร้านขายน้ำปั่นที่หน้าบ้าน ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านสวยหรูนะ แค่แบบเอา เอาโต๊ะมาวางแล้วก็แบบเอาผงชาไข่มุกมา เออ เพื่อที่จะขายน้ำปั่นแก้วละสิบบาท ตั๊กทำทุกอย่างที่มันจะทำให้ตั๊กรอดได้ในตอนนั้น นั่นแหละ ตั๊กก็เลยโดนคนถามแล้วก็วิจารณ์เยอะมาก แต่วันนั้นค่ะ ตั๊ก ตั๊ก confirm กับใจตัวเองว่า สิ่งที่ฉันต้องการมันคืออะไร สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่การขายน้ำปั่น แต่สิ่งที่ฉันต้องการลึกๆแล้วคือ จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองอะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน และช่วยครอบครัวให้มีความสุขสบายขึ้นได้ เนี่ยมันคือสิ่งที่ตั๊ก confirm กับใจตัวตั๊กเอง ดังนั้นไม่ว่าตั๊กจะเจอคำวิจารณ์มากมายแค่ไหน บางทีเราอาจจะรู้สึกสับสนในชีวิตของเรา แต่เราอย่าลืม confirm กับใจตัวเองเป็นระยะระยะว่า เราต้องการอะไรนะคะ ถ้าวันนั้นนะคะ ตั๊กแคร์คำวิจารณ์ ผู้อื่น ตั๊กอาจจะกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมก็ได้ ถ้าวันนั้นตั๊กแคร์แล้วตั๊กไม่เดินต่อ ไม่ชัดเจนกับใจตัวเองอะตั๊กก็อาจจะเป็นพยาบาลที่ยังต้องขึ้นเวรเช้าบ่ายดึก เช้าบ่ายดึก และชีวิตก็เหนื่อย อิดโรย โทรม เงินไม่พอใช้ ตั๊กก็อาจจะกลับไปเป็นแบบเดิมก็ได้ แต่ตั๊กรู้แล้วว่าแบบเดิมที่ตั๊กเคยเป็นน่ะ มันเป็นยังไง ตั๊กได้รู้แล้ว ตั๊กบอกตัวเองว่า ตั๊กไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราที่รู้จักชีวิตเราหรอก คนอื่นที่เขาวิจารณ์เรา เพราะเขาไม่รู้ เขาไม่ผิดนะคะ คนอื่นที่วิจารณ์เราเขาไม่ผิด เพราะเขาไม่รู้ แต่วันนี้เรารู้ชีวิตของเราดีที่สุด เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคร์ผู้อื่น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า อุ๊ย อ่อนไหวกับคำวิจารณ์ สับสน ฉันจะเดินต่อยังไงดี ให้ confirm กับใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร นั่นแหละ ทุกครั้งที่ตั๊กเจอคำวิจารณ์ แล้วมันทำให้ตั๊กสับสนนะคะ การสับสนในตัวเองอ่ะ มันคือการอายนั่นแหละว่า ฉันเลือกไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ แล้วฉันจะสำเร็จหรือเปล่านะ ในวันที่เรายังไม่สำเร็จ แล้วเราจะสำเร็จหรือเปล่านะ กลัว จริงๆตั๊กก็มีความกลัวนะคะ ลึกๆตั๊กเองก็มีความกลัวเหมือนกัน แต่ แต่ตั๊กแค่ แต่ตั๊กแค่ ไปต่อ ไปต่อทั้งๆที่ตั๊กกลัว มันเกิดขึ้นได้ ตั๊กร้องไห้ ตั๊กท้อ ตั๊กกลัว ตั๊ก ตั๊กอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ตั๊ก confirm ชัดเจนกับใจตัวเองว่ามันสิ่งที่ฉันต้องการมันคืออะไร สิ่งที่ต้องการไม่ใช่เงินเดือน ที่มันไม่สามารถที่จะทำให้ครอบครัวสบายขึ้นได้ นึกออกปะ พ่อกับแม่ตั๊กเป็น เอ่อ ชาวนา ชาวไร่ชาวนา เงินเดือนพยาบาลแค่แบบไม่กี่หมื่น มันไม่สามารถที่จะทำให้ครอบครัวเราสบายขึ้นได้ มันอาจ เราอาจ อาจจะสามารถให้พ่อแม่เดือนละพันสองพันมากสุดหนึ่งหมื่น แต่มันไม่สามารถที่จะพลิกชีวิตครอบครัวของเราได้อะ สิ่งที่ตั๊กทำอยู่อะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่การมีเงินเดือนให้พ่อกับแม่แค่ แค่ไม่กี่พัน แค่ไม่กี่หมื่นนะ แต่สิ่งที่ตั๊กทำอะคือพ่อแม่อยากได้อะไรตั๊กให้ อยากได้อะไรตั๊กให้ ตั๊กอยากพาไปเที่ยว ตั๊กอยากนั่นอยากนี่ คือตั๊กไม่อยากมีกรอบของเงินที่แบบรอวันหยุดนะแม่ แม่รอหนูก่อนนะแป๊บนึงหรืออะไรเงี้ย คือตั๊กไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ แต่ตั๊กอยากมีชีวิตที่แบบว่าให้ได้เสมอ เมื่อ คือ คือตั๊กทำได้ที่ ที่ว่า คือสิ่งเนี้ย ตั๊กทำผลลัพธ์ให้ ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ตั๊กทำได้เหมือนสิ่งที่ตั๊กพูด และตั๊กตั้งใจจริง คือตั๊กโคตรสะใจในเป้าหมายของตัวเองมากเลยอะ วันนั้นที่ ที่ ที่พ่อดู YouTube คือตอนนี้ตักสำคือตอนนั้นตักสำเร็จละ พ่อดู YouTube ทุกวันทุกวันทุกวัน พ่อดูรถเอ่อสี่ประตูค่ะ พ่อดูรถสี่ประตู ลืมแล้วว่ามันคือยี่ห้ออะไรอ่ะ แต่พ่อดูรถสี่ประตู พ่อดู YouTube ทุกวันทุกวัน แล้วพ่อก็พูดถึงรถรถยี่ห้อนี้ทุกวันทุกวัน อุ้ยมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ พ่อพูดให้แม่ฟังค่ะ แล้วตั๊กก็ฝังปักหมุดไว้แล้วว่า ฉันจะซื้อให้พ่อ คือปักหมุดไว้แล้วอ่ะ จากนั้นค่ะ ไม่นานพ่อเสพ พ่อเสพ YouTube ช่องรถคันนี้ทุกวัน ไม่ถึงเดือนค่ะ ตั๊กหลอกพ่อ ใช้คำว่าหลอกพ่อ หลอกล่อพ่อไปดูรถ ป่ะพ่อไปดูรถกันเถอะ ไปดู ไม่ได้บอกว่าไปซื้อนะ ไปดู แค่ไปดูหลอกล่อพ่อไป คือวันนั้นน่ะ ตั๊กคุยกับเซลล์อะ เอาเลย ตั๊กซื้อรถให้พ่อตั๊กเลยอะ เลิศปะ เนี่ย ตั๊กอยากมีชีวิตแบบเนี้ย ตั๊กไม่ได้อยากมีชีวิตที่แบบคุณป้อม สวัสดีค่ะ พี่ป้อมหนองคายนะคะ ตั๊กไม่ได้อยากมีชีวิตที่แบบว่า รอก่อน รอก่อนนะพ่อ อะไรอย่างเงี้ย คือตั๊กอยากมีชีวิตที่แบบพ่อฉันอยากได้ ฉันให้ พ่อฉันอยากได้ ฉันให้ แม่ฉันอยากไป ฉันพาไป อะไรเงี้ย มันตั๊กอยากเป็นชีวิตแบบเนี้ย ตั๊กก็เลยไม่ ไม่ ไม่ย่อท้อ ไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ของคน เพราะว่าตั๊กมีเป้าหมายที่มันชัดเจนมากพอนะคะ ในวันที่พ่อตั๊กอยากได้รถ ตั๊กหลอกล่อพ่อไปที่โชว์รูมรถ แล้วซื้อรถสี่ประตูให้พ่อได้ทันที นี่คือชีวิตที่ตั๊กอยากได้ ชีวิตที่ตั๊กต้องการ และตั๊กสามารถพลิกชีวิตของตัวเองได้ภายในสามปี สามปีนะ พลิกชีวิตของตัวเอง สำเร็จ สำเร็จด้านการเงินภายในแปดเดือนที่ตั๊กฝันแบบเนี้ย ไม่ย่อท้อกับเป้าหมายแค่แปดเดือนนะคะ แปดเดือน แล้วทีนี้ ภายในสามปีปุ๊บ คือ คือบ้านเราครบทุกอย่าง พอตั๊กรับผิดชอบชีวิตของทุกคนในบ้านได้ ให้พ่อกับแม่ได้เต็ม steam เต็มเปี่ยม เต็ม steam ไม่ขาด มีแต่เกินนะคะ มันทำให้เราสามารถที่จะไปใช้ชีวิตของเราได้อะ เหมือนตั๊กออกมาจากบ้านแบบเนี้ย พ่อแม่ก็ไม่ต้องห่วงหรืออะไรนะ เพราะว่าเรารับผิดชอบชีวิตเขาได้แล้วอะ จำไว้นะคะว่า ถ้าวันนี้ไม่ว่าชีวิตคุณ จะเป็นแบบไหน ทุกคนจะเคารพการตัดสินใจของคุณ เพราะคุณสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น สร้อยข้อมือตักหายนะคะ สร้อยข้อมือ ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์นี้ก็ประมาณหมื่นกว่าเนาะ สร้อยข้อมือหายในแมคโครนะคะ มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่สร้อยข้อมือหายในแมคโคร แล้วก็เหตุการณ์หนึ่งที่สร้อยข้อมือหายในตลาดโบเบอุดรธานีนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันหายอ่ะ เสร็จแล้วคุณรู้ปะตั๊กไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลย เพราะว่าสร้อยข้อมือหายอ่ะ แม่สร้อยข้อมือหนูหาย มันไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสร้อยข้อมือหาย มันก็คือหายไง แต่เรายังมี แต่เรายังมีเงิน มีอะไรที่มัน support มันไม่ใช่เรื่องใหญ่กับการที่ทองหาย นึกออกไหมคะ แต่ถ้าวันนี้ถ้าครอบครัวเราไม่มี แล้วทองที่แขนเราหายไปเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันจะเดือดร้อนแค่ไหนกับครอบครัวที่ไม่ได้มีเงิน support แต่วันนี้การที่ทองอยู่แขนหายอ่ะ ยังรู้สึกไม่เป็นไร เออ หาใหม่ได้เนาะ เฮ้ย มันเป็น มันเป็นพลังงานแบบเนี้ย เออ หาใหม่ได้เนาะ แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ด่าเราสักคำอ่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้นึกออกไหมคะ ถึงวันนี้สร้อยข้อมือเราหาย เราก็ไม่ได้ไปบอกว่าแม่หนูขอตังค์หน่อย หนูไม่มีเงินสร้อยหนูหายอะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ แต่ถ้าวันนี้เราแบบสร้อยข้อมือหาย แม่หนูขอตังค์หน่อย มันก็เป็นพลังงานอีกแบบนึง อันเนี้ยมัน มันคือการที่เรารับผิดชอบตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา ผิดพลาดยังไงก็ตามแต่ แต่ถ้าวันนี้เรารับผิดชอบชีวิตตัวเราได้ค่ะ พ่อแม่เราอ่ะ ก็จะไม่รู้สึก ก็จะไม่ห่วง ก็จะไม่อะไร เพราะมันจบอ่ะ มันจบ แม่สร้อยหายอ่ะ แม่บอก เฮ้ย แม่ตกใจมากเลยนะ ไม่เป็นไรแม่ ซื้อใหม่ได้ เออ ห้าสิบสตางค์เองอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย มันเป็นพลังงานแบบนี้นะ มันเป็นพลังงานแบบเนี้ย คือ คือแบบ คือ คือ คือมัน คือ คือมันเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วอะเนี่ยมันหมายถึงการพลิกชีวิต เราไม่กังวลกับอะไรอีกเลย เพราะว่าเงินหาง่าย นึกออกไหมคะ พ่อกับแม่เราก็รับพลังงานแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว พ่อกับแม่เราก็ happy เออ ลูกหาใหม่ ก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย เนี่ยมันคือสิ่งที่ พลิกชีวิต เขาเรียกว่าพลิกชีวิตไปตลอดกาล แล้วเราสามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ จบ แค่วันนี้เรารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้มันจบนะคะ และสามสิ่งที่ต๊าอยากจะฝากไว้ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ต๊าอยากจะบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ สามสิ่งที่เราควรทำให้กับชีวิตของเรานะคะ หนึ่งคือต้องทำสิ่งที่ใช่ ต้องเลือกทำในสิ่งที่ใช่แล้วมันตอบโจทย์กับชีวิต คือรีบรวยอะ ทำยังไงก็ได้ให้มันรีบรวยให้ไวที่สุด เพื่อที่จะได้มาดูแลพ่อแม่ รีบดูแลพ่อแม่ให้ไว ทำให้สำเร็จ หนึ่ง สอง จบ เมื่อเราสามารถที่จะดูแลพ่อแม่ได้ไวแล้วอ่ะ สาม เราจะสามารถใช้ชีวิตของตัวเองได้ แต่วันนี้คนหลายคนใช้ชีวิต ใช้ชีวิตผิดตาม ตาม เอ่อ ตามลำดับของคนสำเร็จที่เขาเป็น คนหลายคน เดี๋ยวนะเรียงให้ดูใหม่ ใช้ พยายามทำในสิ่งที่ใช่เพื่อที่จะให้สำเร็จไวเพื่อที่จะได้มาเป็นข้อสองดูแลพ่อแม่ให้ไวที่สุดและสามเพื่อที่จะได้ไปทำในสิ่งที่ในสิ่งที่ชอบอ่ะเพื่อที่จะได้ไปทำในสิ่งที่ชอบอ่ะไปใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการอ่ะแต่คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะทำในสิ่งที่ฉันชอบก่อนเนาะไม่รีบไม่รีบไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย อ๋ออ๋อแล้วก็มาหาทำอะไรที่เอ้ยชอบแล้วมันไม่ใช่อ่ะมาหาทำในสิ่งที่ใช่แล้วเอาการดูแลพ่อแม่ไว้ทีหลังอ่ะ ถ้าวันนี้อยากดูว่าชีวิตของคนคนนั้น สำเร็จจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ดูแค่ชีวิตเขาคนเดียวนะคะแต่ดูชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่เราด้วยว่าดีขึ้นหรือยังถ้าวันนี้ตักถึงตักคิดถึงแค่ชีวิตตัวเองอะ โอ้ยชีวิตตักสบายมากเลยอะตักไม่จำเป็นที่จะต้องมาดิ้นรนมาทำงานเพิ่มไม่ต้องรวยเพิ่มเพราะว่าแค่เปิดคลินิกอยู่บ้าน ก็รวยแล้วอะ แต่วันทำไมวันนี้ตักถึงต้องทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่เพิ่ม เพราะเป้าหมายเราอะมันใหญ่กว่าตัวเราอะถึงวันนี้สิ่งที่ตักทำอยู่ในทุกวันนี้ดิ้นรนทำอยู่ในทุกวันนี้ เพราะว่าตักมีพันธกิจที่ว่าตักเป็นลูกคนเดียวเนาะถึงตักตายไปอะ พ่อกับแม่ก็มีเงินใช้เหลือเฟือนี่มันคือพันธกิจของตักที่มันใหญ่มากถึงตักตายไปถ้าตักมีลูกลูกตักก็เหลือเฟือนี่คือสิ่งที่เราสร้างให้กับคนที่เรารัก นะคะเพราะว่าเป้าหมายเราอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราถ้าวันนี้นะตักคิดถึงตัวเองแค่คนเดียวนะคะ อ่าไม่ใช่แค่คนเดียวก็ได้คิดถึงตัวเราคิดถึงแฟนเราแค่สองคนนะคะพวกเราก็คงจะไม่ต้องทำอะไรที่แบบมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เพราะว่าเงินที่เรามีอยู่เงินที่เราสามารถที่จะหาได้ในหลายทางเนี่ย มันมันสามารถที่จะใช้ชีวิตได้สบายๆอยู่แล้วอะ แต่วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่อะเพื่อใครอีกหลายๆคนเพราะเราเกิดมาเพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเราเกิดมารับผิดชอบไม่ใช่แค่ตัวเราเราต้องรับผิดชอบครอบครัวพ่อแม่ของเราและเราต้องรับผิดชอบความฝันของพี่น้องทีมงานของเราและคนที่ยกเราว่าพี่ตั๊กหนูชื่นชมพี่ตั๊กนะพี่ตั๊กหนูเอาพี่ตั๊กเป็นไอดอลนะพี่ตั๊กนั่นนี่นู่นนึกออกไหมคะ เพราะว่าตั๊กรู้คีย์คีย์หนึ่งว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดและทำให้เขาเห็น เนี่ยมันคือการให้ที่ดีที่สุดคือการเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่และเป็นผู้นำเทรนของคนรุ่นใหม่ ว่าชีวิตเราควรที่จะเป็นแบบเนี้ยชีวิตที่มันมีความสุขอิสรภาพทางการเงินชีวิตเวลาครอบครัวมันควรจะเป็นแบบเนี้ยนะคะตั๊กก็เลย ทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง วันนี้ทำเพราะพันธกิจเรามันใหญ่กว่าตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ตาอยากจะฝากกับทุกคนไว้นะคะ จบแล้วสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ และก่อนที่จะจากไปอยากจะฝากไว้หนึ่งประโยคหนึ่งประโยคนะคะ ก็คือถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปตลอดกาล อย่าพยายามไปเปลี่ยนใครนะคะ อย่าพยายามไปเปลี่ยนพ่อแม่ อย่าพยายามไปเปลี่ยนสามี อย่าพยายามไปเปลี่ยนลูก แต่เริ่มที่การพัฒนาตัวเองนะคะ เปลี่ยนตัวเอง เพราะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายในของตัวเองนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนโลกภายในของตัวเอง โลกทั้งใบจะหมุนตามเรา แต่ถ้าโลกทั้งใบไม่หมุนตามเรานะคะ โลกจะจับเราไปอยู่ในที่ที่คู่ควร วันนี้ตั๊กเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ตั๊กพูด และอยากส่งต่อพลังแรงใจให้กับทุกคน ถ้าใครมีคำถามปัญหาปรึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของธุรกิจ หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง สามารถที่จะทัก inbox นะคะ มาปรึกษาตั๊กได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่ต้องเกรงใจนะคะ หลายคนอาจจะเกรงใจว่าพยาบาลตั๊กกี้งานเยอะ และดูยุ่งเนาะ ทำนั่นทำนี่ทำนั่น ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตั๊กได้ช่วยทุกคนให้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง มันคือการชาร์จพลังให้กับตัวเอง เหมือนต่ออายุไขให้กับตัวเองอะนะคะ ตั๊กก็ happy มีความสุข เพราะว่าตั๊กเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะ คุณยุพิน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้นะคะ ตั๊กลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ส่งพลังความสุขความรักให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย